เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีวานนี้ค่ะ ร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์สอนบัว รองสารวัตรสอบสวน สภ.บ้านผือ พร้อมด้วยพันตำรวจเอกการตั้งวิจิตร ผู้กำกับสภ.บ้านผือ เข้าตรวจสอบเหตุคนถูกฟันศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส ที่หน้าร้านตัดผมชาย เลขที่ สองแปดสองทับสอง ถนนพลับผือ เขตเทศบาลตำบลบ้านผือ ซึ่งทราบชื่อภายหลังว่านายพัฒนวิทย์ทองคำหรือบูม อายุ ยี่สิบแปด ปี เจ้าของร้านตัดผมพลเมืองดีและเจ้าหน้าที่นะคะ รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลบ้านผือและเสียชีวิตในเวลาต่อมา ส่วนผู้ก่อเหตุทราบชื่อภายหลังว่านายอนุชิตปราบพาน อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี หลังก่อเหตุค่ะได้ขี่รถจักรยานยนต์ยามาฮ่าฟีโน่สีแดงขาวไม่ทราบทะเบียน หลบหนีกลับบ้าน ซึ่งจากการสอบสวนนางสาวพิสมัยธรรมประเสริฐอายุ ห้าสิบห้า ปีเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะคะ ก็ได้เล่าว่าผู้ตายนั่งล้อมวงสังสรรค์กับเพื่อนที่หน้าร้าน อยู่ๆค่ะก็มีคนร้ายเป็นชายขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้าน แล้วก็เดินลงจากรถดึงมีดสปาต้าสองเล่มออกมาจากด้านหลัง ปรีเข้ามาฟันกลุ่มผู้ตาย ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็ได้วิ่งหนีแตกกระเจิงกันไป ส่วนผู้ตายนั้นรู้จักกับมือมีด จึงได้พูดเกลี้ยกล่อมให้วางมีด แต่คนร้ายก็ไม่ยอมฟังค่ะกลับใช้มีดฟันที่ศีรษะผู้ตายจนล้มลงกับพื้น ก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำกำลังติดตามไปที่บ้านของนายอนุชิต ซึ่งได้ขังตัวเองอยู่ในห้องนอนชั้นสอง ญาติก็ได้มีการเกลี้ยกล่อมให้มามอบตัวกับตำรวจ แต่นายอนุชิตไม่ยอมค่ะ พร้อมกับร้องตะโกนออกมาว่าหากใครนะคะขึ้นมาก็จะฟันให้ตายตำรวจจึงล้อมบ้านนายอนุชิตไว้ทั้งคืน กระทั่งรุ่งเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ตำรวจได้ยิงแก๊สน้ำตาเข้าไปในบ้าน แล้วก็เข้าจับกุมตัวนายอนุชิตในที่สุดค่ะ ซึ่งทางด้านผู้กำกับสภ.บ้านผือได้เปิดเผยว่าผู้ต้องหานั้นมีประวัติเสพยาบ้าจนมีอาการคลุ้มคลั่ง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาระงับเหตุอยู่หลายครั้ง และแนะนำให้พ่อแม่และญาตินำไปบำบัดค่ะ แต่ผู้ต้องหานั้นขัดขืนไม่ยอมไป จนมาก่อเหตุสยองในครั้งนี้ จึงได้ควบคุมตัวไว้ที่โรงพักเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ฟันในบุญได้อะเพราะไง
พี่บูมไม่เข้าร้านครับพี่บูมไม่วิ่งหนีครับ
นั่งอยู่หรือไง
ไม่ครับยืนยืนบอกว่าไอ้เจนไอ้เจนใจเย็นใจเย็นครับ
อ้าวเหรอ
ห้ามห้ามพี่เจนครับ
เออเออ
ผมก็บอกว่าใจเย็นแล้วแกก็บอกว่า
แล้วมีดมีดเป็นยังไงมีดเนี่ย
มีดตัดอ้อยครับมีดขอมีดขอตัดอ้อย
ฮะ แล้วมีดเอามึงเอาทิ้งไว้ไหนยังไง
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้
เหรอ
ครับผมไม่เห็นเลยครับเพราะว่ามันก็ไล่ฟันผมไปนู่นแล้วก็ผมวิ่งกลับมา
อืม
มาดูพี่บูมมันก็ไล่มาอีก
เออ
แล้วจากนั้นหายไปเลยครับมันแค่มันก็ขี่หา
เออ ตอนตอนตอนไอ้เจนมานะเขาเขามายังไง
ขี่รถฟีโน่มาจอดเลยครับ
ฟีโน่มาจอดนะ
ครับมาจอดหน้าร้านนี่ครับครับแล้วมันก็ดึงมีดออกมาอย่างนี้เลย
มอไซค์ใช่ไหม อ๋อเหรอ
ครับ
มีดสองข้างเลยเหรอ
ใช่ครับ
มีด
มีสอง
สองเออ
ใช่ครับ
ออกมาอย่างนี้เหรอ
ครับ แล้วก็มีปัญหาทะเลาะ ปากเสียงกับพี่แม็กก่อน
เขาเถียงกันเรื่องเรื่องอะไรเขาเถียงกันอ่ะ
เรื่องกระจกรถครับว่าพี่แม็กกับพี่เจนก่อนหน้านั้นผมไม่รู้ว่าเป็นไงครับแต่ผม
อ๋อเหรอ
รู้เหตุการณ์ที่หลัง
เจนเนี่ยมัน คว้างมีดใส่แม่ก่อน
จะได้ไปพร้อมกัน